สวัสดีครับอยู่กับเราช่องพังสมหวังเหมือนเดิมนะครับ เราจะพาเล่นน้ำกับพังสมหวังนะครับถอยถอย ถอยหลังเร็ว โซ่ลงก่อนนะครับ จุ๋ม นี่ถอย ถอยเร็ว ถอยก่อนถอย ถอยหลัง นอนลง นอนลง ถอยก่อน นอนลง ไปเลย ฮึบฮึบ ฟิโชเล่นน้ำแล้วนะครับ นี่ครับ สไตล์สมหวังเล่นน้ำเนี่ยจะรุนแรงหน่อยนะครับผม อ่าอาบน้ำนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ อาบน้ำแบบ ก่อนจะกลับบ้านนะครับ ผมจะพาเดินเดินทาง กลับบ้านนะครับออกมาออกมากินหญ้าอยู่ข้างนอกบ้านนะครับผม ก็อาบน้ำก่อนนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้ำลึกนะครับเฮ้ย มา เฮ้ยมานี่ <laughs> อยู่ไกลนะครับ มาเลยมา นี่นะครับผมโอ้ย มามา นะครับโทรศัพท์ตกน้ำเลยเรียบร้อยนะครับ <laughs> มา เนี่ยมาเอาอะไรขึ้นมาเล่นนะครับ มาแล้วมา นี่นะครับ เล่นน้ำกับสองคนนะครับผม นี่นะครับ เจ็บลงหน่อย เจ็บลงเป่าหน่อยเร็ว ตักบนสูง ตักเป่าหน่อย ตักเป่าเร็ว ตัก ตักเป่าบนสูง ตักเป่าเร็วเฮ้ยอย่าโอ้โห สมบังกระสาดน้ำใส่นะครับถอยมา อ้าวไปแล้วนะครับ ถอยมาถอยมา ไปแล้ว ถอย อ้าวไปไหนนะครับ ไม่มาหาควานเลยนะครับผม มา โอ้เรียกไม่มาแล้วนะครับทำยังไงนะครับผม สมหวังหนีเจ้าของแล้วนะครับ มาแล้วมา กลับบ้านก่อนเด้อมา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  อ้าวสมหวังไปแล้วนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ผมเขาเล่นน้ำอย่างรุนแรงเลยนะครับผม มามามาเร็วเร็วเร็ว มา กลับบ้านแล้วนะมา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  เออ มาแล้วมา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  อุ้ยนะครับ น่ากลัวจังเลยนะครับผม พาลงเล่นน้ำนะครับอาบดีๆครับ วิ่งหนีควานเลยนะครับผม <laughs> ว่ายน้ำหนีเลยนะครับ สมหวังว่ายว่ายน้ำหนีเจ้าของเลยนะครับผม ทำยังไงสมหวังจะกลับบ้าน มาเร็ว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  มาแล้วนะครับ ดูนะครับ เขาทำมือเขาหงุดหงิดนะครับ เล่นน้ำหน้าอากาศจะอุ้ยนะครับยกล้อหน้าเลยนะครับ <laughs> มาแล้วนะครับ มาแล้วมามามาแล้วมาเร็ว มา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  ไม่รู้ว่าเขาจะให้จับหรือเปล่านะครับ มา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  อยู่เฉยวิ่งหนีไปเลยนะครับผมนี่ครับ เขาทำ เขาทำใส่นะครับ นี่ เอ๊ะ เด้อเด้อเด้อ มาเร็วเร็ว เดี๋ยวให้ปล่อยอยู่นี่เด้อ มามามา นี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เขาทำใส่ขวานนะครับผม ผมวางยกล้อเลยนะครับ สูงหน่อยเร็วตักบนสูง ตักบนสูงหน่อย มามากลับบ้านเร็ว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  มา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  มานี่เร็ว มามา มา นี่นี่นี่ นะครับเขาจะให้จับหรือเปล่านะครับผม มาเร็วชิดมา นี่นะครับหนีนะครับหนีนะครับ หนีอีกแล้ว นี่นะครับ มาเร็ว มาชิดมาเร็ว มานะครับไม่ให้จับนะครับ นี่นะครับยกล้อใส่เลยนะครับ สมหวังหาเรื่องแล้วนะครับ มาแล้วมา จะไม่ให้จับนะครับ ได้เล่นนะครับนี่นี่นี่ นี่ มาเร็วๆมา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  มาเร็วๆมามามา นี่ครับลงน้ำนะครับ ลงน้ำแล้วท่านนี่นะครับยกล้อใส่ควานเลยนะครับผม นี่นะครับการเล่นของเขานะครับ นี่นะครับ อืม ไปกระโดดขี่คอเลยนะครับ <laughs> มาแล้วมาพอแล้ว มาแล้วครับมาแล้วนะครับ เบน เบนไป เฮ้ย เอาเอา เอานิ่งมา เอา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 เขาไม่ให้จับนะครับ เอานิ่งเออ เอาเอาเอา เอา เราต้อง เราต้องค่อยๆอ้อนเขานะครับค่อยๆอ้อนจับกันนะครับเอาถอยมา ถอยมาถอยมา นี่นะครับค่อยๆอ้อนจับนะครับ มาเก็บโซ่เร็ว เนี่ย ถอย เดินมา เฮ้ย สมหวังหาเรื่องแล้วนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ปะปะเลย นี่นะครับสมหวังหาเรื่องแล้วนะครับปล่อยให้เล่นเพลินเลยนะครับ หาโซ่ไม่เจอนะครับ โซ่ไม่รู้อยู่ไหนนะครับโอ้ยนี่นะครับ โซ่ก็ไม่ได้ผูกนะครับผม เอา เออนะครับ เอานิ่งมามามา มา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  เดี๋ยวควานก็จะ <laughs> จับเขาก่อนนะครับ <laughs> ไม่ให้จับนะครับผม เดี๋ยวก็เดี๋ยวถ้าจับได้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับเอานิ่งถอย แน่แน่